มีหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมกุ้งแต่งหน้าไปทำงานทุกๆวันเนี่ย หน้าของกุ้งถึงไม่มีสิวไม่มีริ้วรอย แต่ยังคงดูใสสดชื่นอยู่ตลอดเวลา วันนี้กุ้งมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกับตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์ที่กุ้งใช้อยู่เป็นประจำ บอกเลยว่าเพียงขั้นตอนเดียวค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยให้คุณค่ะ มีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสได้ง่าย ๆ และก็ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าของคุณ ขั้นเดียวจบพบความสวยได้เลย กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Kriss Royal Gold Caviar Oil Foam ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่กุ้งชื่นชอบมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วย เพราะว่าเขามีส่วนผสมรวมไปถึงสารสกัดที่มีคุณสมบัติที่เยอะมาก หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะโชว์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกัน ขวดของเขาโอ้โห แล้วก็ที่สำคัญ
ไฮโซมาก
บอกได้เลยว่าใครที่อยากจะมีผิวหน้าขาวสวยใสเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่กุ้งมั่นใจ ต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะ กับ Kriss Royal Caviar Oil Foam เท่านั้นค่ะ